ค่ำคืนนั้นแม่ยายเห็นความจริงที่ไม่มีใครอยากจำ แต่วันนี้เธอกลับมาเพื่อปลอบโยนชายคนหนึ่งลูกเขยของเธอเอง เมื่ออดีตที่เต็มไปด้วยบาปถูกเปิดเผยกลางแสงเทียน ความรักความผิดและการให้อภัยจะเหลืออะไรให้ทั้งคู่ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งลมยามเย็นพัดเบาๆผ่านหน้าต่างบ้านไม้เก่า แสงแดดยามเย็นทอดยาวผ่านม่านลูกไม้สีครีม กลิ่นชาของแม่ยายลอยคลุ้งในอากาศ เสียงนาฬิกาเก่าดังติ๊กตอกก็อย่างช้าๆลูกเขยนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ เหงื่อไหลซึมตามขมับแม้ลมเย็นจะพัดผ่าน หัวใจของเขาเต้นแรงจนได้ยินชัดในอก เขามองไปยังรูปถ่ายครอบครัวที่แขวนอยู่บนผนัง ใบหน้าของภรรยาในภาพยิ้มอย่างอบอุ่น แต่ในหัวของเขามีเพียงเสียงคำพูดที่เพิ่งได้ยิน แม่ยายเดินเข้ามาช้าๆรอยย่นบนใบหน้ามีแสงไฟอุ่นสะท้อน เธอวางถ้วยชาลงบนโต๊ะไม้ กลิ่นหอมของชาทำให้บรรยากาศเงียบสงบลง ลูกแม่รู้นะว่าเธอมีบางอย่างที่ไม่กล้าพูด เสียงของเธอนุ่มลึกและมั่นคง ลูกเขยมองขึ้นน้ำตาเริ่มคลอในตา มือของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อจับถ้วยชา แม่ยายยิ้มอย่างอ่อนโยน แต่ในรอยยิ้มนั้นมีบางอย่างที่แปลกไป สายตาของเธอมองตรงเข้าไปในใจของเขา เหมือนรู้ทุกความลับที่เขาซ่อนไว้ เสียงแมลงยามเย็นเริ่มดังขึ้นรอบบ้าน แสงไฟในห้องค่อยๆสลัวลง เงาของแม่ยายทอดยาวบนพื้นไม้ ลูกเขยรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเริ่มหนาแน่น เธอยื่นมือมาวางบนไหล่เขา สัมผัสนั้นเย็นกว่าที่คิด เขาเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆและเห็นแววตาของแม่ยายที่นิ่งผิดปกติ แม่รู้หมดแล้วลูก เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจนในความเงียบ ลูกเขยตัวแข็งใจเต้นแรงราวจะหลุดออกจากอก ในหัวของเขามีเพียงคำถามเดียว เขานิ่งไปชั่วขณะ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงสะท้อนในศีรษะ กลิ่นชาที่เคยหอมกลับกลายเป็นกลิ่นขมแปลกๆอากาศในห้องเริ่มอึดอัดราวกับขาดออกซิเจน แม่ยายยังคงจ้องเขาอย่างนิ่ง ริมฝีปากของเธอขยับเพียงเล็กน้อย ไม่ต้องกลัวลูกแม่ไม่โกรธ น้ำเสียงนั้นอ่อนโยนจนแปลกใจ แต่ความอ่อนโยนนั้นกลับแฝงความเย็นชา ลูกเขยกลืนน้ำลายยากเย็น มือเขาจับถ้วยชาแน่นจนสั่น เขาพยายามยิ้มแต่ริมฝีปากกลับแข็ง แม่หมายความว่ายังไงครับ เสียงเขาแหบต่ำเหมือนหลุดออกมาจากลำคอแห้งผาก แม่ยายหันไปมองรูปถ่ายบนผนัง เธอเดินเข้าไปช้าๆปลายนิ้วลูบที่ภาพนั้น ภาพภรรยาของเขาในชุดนักเรียนมัธยมยิ้มอ่อนโยน วันนั้นแม่อยู่ที่นั่นลูก เสียงของเธอสั่นแต่สายตากลับแน่วแน่ ลูกเขยขยับตัวแต่ขาเหมือนหมดแรง เขาพยายามมองใบหน้าของแม่ยาย แต่แสงไฟที่สลัวทำให้ทุกอย่างพร่ามัว เงาของเธอทาบลงบนรูปถ่ายเหมือนหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว แม่เห็นทุกอย่างในคืนนั้น เสียงเธอเบาจนแทบไม่ได้ยิน ลูกเขยเผลอหายใจแรง ความทรงจำเก่าเริ่มไหลกลับมาเหมือนคลื่นทะเล เสียงฝนในคืนนั้น เสียงร้องของใครบางคน ประตูที่เปิดเองในความมืด เขาหันกลับไปมองแม่ยายอีกครั้ง เธอยืนอยู่ตรงหน้าใกล้กว่าที่คิด แสงจากไฟนีออนส่องให้เห็นหยดน้ำตาที่ค้างอยู่บนขนตา แม่พยายามจะลืมแต่แม่ลืมไม่ได้ เสียงหัวใจของลูกเขยเต้นแรงจนแทบระเบิด มือของเขาเย็นเฉียบ เธอก้าวเข้ามาอีกก้าว ระยะห่างระหว่างทั้งสองแทบไม่มีเหลือ ลูกเธอจำได้ไหมว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น คำถามนั้นเหมือนมีดแหลมที่กรีดเข้าหัวใจ ภาพจำในคืนนั้นผุดขึ้นอีกครั้ง ฝนที่ตกไม่หยุด เสียงโทรศัพท์ที่ไม่รับสาย และร่างหนึ่งที่ล้มลงตรงหน้าบ้าน ลูกเขยหลับตา เสียงหัวเราะของภรรยายังก้องในหัว แม่ผมไม่ได้ตั้งใจ เสียงของเขาแผ่วเบาราวกับจะขาดหายไป แม่ยายหลับตาเช่นกัน น้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนหลังมือของเขา แม่รู้ลูกแต่กรรมมันไม่มีวันหนี เสียงนาฬิกาดังขึ้นอีกครั้ง ติ๊กตอก ติ๊กตอก บรรยากาศรอบตัวกลายเป็นความเงียบที่บีบรัด และในเงาสะท้อนของถ้วยชา ลูกเขยเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังแม่ยาย บางอย่างที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น เงานั้นเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนร่างของใครบางคนกำลังยืนอยู่หลังแม่ยาย ลูกเขยขมวดคิ้วพยายามเพ่งมอง แต่ยิ่งมองเงานั้นยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เขาเห็นรูปร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวเปียกชื้นร่วงลงมาปิดใบหน้า ชุดนอนสีขาวซี่ติดร่างกาย หยดน้ำค่อยๆไหลลงจากปลายผม เสียงน้ำหยดลงบนพื้นไม้ ดังแผ่วๆแต่ชัดเจน แม่ยายยังคงยืนนิ่ง เธอไม่ได้หันกลับไป เหมือนเธอรู้ว่าสิ่งนั้นอยู่ตรงนั้น แต่เลือกที่จะไม่พูดถึง ลูกเขยยกมือขึ้นอย่างช้าๆ แม่แม่เห็นไหม เสียงเขาสั่น ดวงตาเบิกกว้างจนเห็นความหวาดกลัวชัดเจน แม่ยายไม่ตอบ เธอยังคงมองรูปถ่ายบนผนัง เพียงแต่พูดเบาๆ เธอกลับมาแล้วลูก ลมหายใจของลูกเขยขาดเป็นห้วง เงานั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ เสียงพื้นไม้ลั่นทุกครั้งที่มันก้าวเดิน จนสามารถได้กลิ่นดินชื้นและกลิ่นเหล็กคาวเลือดในอากาศ เขาเริ่มถอยหลัง แต่ขาของเขาหนักราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น ผ้าสะท้อนในถ้วยชาตรงหน้า เผยให้เห็นร่างของผู้หญิงในชุดขาว เธอยืนอยู่ตรงหลังแม่ยาย ใบหน้าซีดเผือดน้ำไหลจากปาก และดวงตาที่ว่างเปล่าแต่จับจ้องตรงมาที่เขา ลูกเขยพยายามจะพูดแต่เสียงไม่ออก ในหูได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง แม่ยายหันกลับมาอย่างช้าๆและในจังหวะนั้นเอง เงานั้นหายไป แต่ไม่ทันที่เขาจะโล่งใจ แม่ยายยกมือขึ้นช้าๆนิ้วของเธอสั่นเล็กน้อย แล้วชี้ไปที่เขา ลูก เธอยังไม่ขอโทษเลย คำพูดนั้นเหมือนเสียงระฆังในห้องที่เงียบงัน ลูกเขยหน้าเสีย แม่ผมผมขอโทษจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจ เสียงเขาสั่นร่างกายเย็นเฉียบ ความทรงจำคืนนั้นไหลกลับมาอีกครั้ง ถนนลื่นจากฝน ไฟหน้ารถสะท้อนเข้าตา เสียงเบรกดังลั่น และร่างหนึ่งล้มลงตรงหน้ารถ เลือดไหลช้าๆบนพื้นถนน แม่ยายก้าวเข้ามาใกล้ แม่รู้ทุกอย่างแล้วลูกแม่แค่รอวันนั้นวันที่เธอจะพูดเอง น้ำเสียงเธอนิ่งสงบแต่แฝงด้วยความเจ็บปวด ลูกเขยทรุดตัวลงกับพื้น มือปิดหน้าน้ำตาไหลไม่หยุด แม่ยายยืนมองเขา และเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆเธอจากไปอย่างเดียวดายแม่เจอร่างเธอคืนนั้นเอง ลูกเขยเงยหน้าช้าๆแม่แม่หมายถึงภรรยาผม แม่ยายพยักหน้าเบาๆดวงตาเธอสั่นระริกแต่ยังคงมองตรงมาที่เขา เธอยังอยู่ที่นี่ในบ้านหลังนี้ เสียงลมพัดแรงขึ้นทันที หน้าต่างสั่นสะเทือน ม่านปลิววูบเหมือนมีใครดึง ถ้วยชาบนโต๊ะสั่นจนเสียงแก้วกระทบกันดังแผ่วๆลูกเขยหันไปมองรอบห้อง เงามืดเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง เสียงฝีเท้าช้าๆดังขึ้นจากทางบันได ทีละขั้นทีละขั้น เสียงเปียกชื้นของน้ำหยดลงตามทางเดิน แม่ยายหลับตา แม่เตือนเธอแล้วลูกวิญญาณที่ไม่ได้รับคำขอโทษจะไม่มีวันไปไหน ลูกเขยพยายามลุกขึ้น แต่เสียงฝีเท้านั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งหยุดลงตรงด้านหลังเขา อากาศเย็นเฉียบลงทันที กลิ่นดินกลิ่นเลือดและกลิ่นน้ำฝนผสมกันอย่างหนัก เขารู้ว่ามีใครบางคนอยู่ตรงนั้น แต่เขาไม่กล้าหันไป มือเย็นเฉียบข้างหนึ่งแตะที่ไหล่ของเขา แรงกดเบาๆแต่หนักจนหัวใจแทบหยุดเต้น เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู เธอจำได้ไหมว่าเธอทำอะไรกับฉันลูกเขยแข็งค้างทั้งร่าง เสียงนั้นเย็นเฉียบลมหายใจอุ่นชื้นสัมผัสอยู่ข้างหู เขาไม่กล้าขยับไม่กล้าหันกลับไป ขนทั่วร่างลุกชันจนเจ็บผิว แม่ยายยืนนิ่งอยู่ตรงหน้า แววตาเธอเศร้าแต่ไม่ตกใจเลยแม้แต่น้อย เหมือนเธอรู้ดีว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นเช่นนี้ แสงไฟในห้องกระพริบวูบวาบ เสียงนาฬิกายังดังอยู่แต่จังหวะเริ่มเพี้ยน ติ๊กตอกติ๊ก แล้วเงียบสนิท ลูกเขยหายใจแรง เหงื่อเย็นไหลอาบขมับ ใครใครอยู่ตรงนั้น เสียงของเขาแทบไม่ออกจากลำคอ แต่เขารู้ว่าไม่มีคำตอบใดจะช่วยได้ กลิ่นดินเปียกแรงขึ้น เหมือนฝนตกอยู่ในห้อง เสียงน้ำหยดจากเพดานลงพื้นไม้ เมื่อหยดกระทบพื้นมันกลายเป็นสีแดงเข้ม แม่ยายเอื้อมมือไปหยิบสร้อยคอเส้นหนึ่งจากโต๊ะ เธอมองมันนิ่งๆก่อนพูดด้วยเสียงสั่น สร้อยเส้นนี้อยู่ในมือเธอในคืนนั้นใช่ไหมลูก ลูกเขยเบิกตา ภาพคืนฝนตกกลับมาในหัว มือของเขาจับสร้อยไว้แน่นตอนที่ร่างนั้นล้มลง เสียงร้องขอความช่วยเหลือยังชัดเจนในหู แต่เขาหนีหนีโดยไม่หันกลับไป เขาสั่นหัวแรงๆแม่ผมขอโทษผมกลัวผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เสียงของเขาแตกพร่าน้ำตาไหลไม่หยุด แม่ยายเดินเข้ามาใกล้ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเศร้า เธอไม่ได้ต้องการให้ลูกหนีเธอแค่ต้องการให้ลูกช่วย จู่ๆเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นจากบันไดอีกครั้ง ช้าหนักเปียก ทุกย่างก้าวทำให้พื้นไม้สั่น ลูกเขยเงยหน้ามองไปทางประตู แสงไฟสลัวส่องเห็นเงาเลือนๆของผู้หญิงในชุดขาว เธอเดินเข้ามาทีละก้าว เท้าเปล่าเปียกชื้น ผมยาวแนบกับใบหน้า น้ำหยดจากปลายผมลงบนพื้นเป็นทาง แม่ยายถอยหลังไปหนึ่งก้าว เธอพูดเบาๆลูกเอ๋ยถึงเวลาที่ต้องฟังแล้ว ร่างนั้นหยุดอยู่ตรงกลางห้อง เงียบสนิท หัวของเธอค่อยๆเงยขึ้น ผมที่ปิดหน้าเลื่อนลงเผยให้เห็นผิวซีดเหมือนกระดาษ ดวงตาคล้ำลึกไร้แสง ริมฝีปากซีดขยับช้าๆเธอสัญญาว่าจะไม่ทิ้งฉัน เสียงนั้นแผ่วเบาแต่สะเทือนหัวใจ ลูกเขยทรุดตัวลงกับพื้น ผมไม่ได้ตั้งใจผมสาบานผมรักเธอ เธอจ้องเขาไม่กระพริบ น้ำตาไหลลงจากดวงตาข้างหนึ่ง แต่เมื่อหยดน้ำตกลงถึงพื้นมันกลายเป็นเลือด กลิ่นคาวแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก แม่ยายเอามือปิดปากน้ำตาไหลเงียบๆเธอยังอยู่เพราะความเสียใจของลูกเธอไปไหนไม่ได้ หญิงชุดขาวก้าวเข้ามาใกล้อีก มือของเธอเอื้อมมาช้าๆปลายนิ้วซี่แตะบนแก้มลูกเขย ความเย็นแล่นเข้าไปถึงกระดูก เขาสั่นสะท้านจนพูดไม่ได้ คืนที่ฝนตกเธอสัญญาว่าจะมาหาฉัน เสียงกระซิบดังข้างหูอีกครั้ง แต่เธอไม่มาเธอปล่อยให้ฉันตายอยู่ตรงนั้น ลูกเขยร้องไห้สะอึกสะอื้น ผมผิดเองผมขอโทษจริงๆเขาก้มหน้าลงจรดพื้น มือสั่นจนจับกับพื้นไม้แน่น ร่างหญิงในชุดขาวค่อยๆนั่งลงตรงหน้าเขา สายตาเธออ่อนลง เธอพูดคำนี้ช้าไป แสงไฟดับวูบ เหลือเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่าง เงาทั้งหมดในห้องเคลื่อนไหวไปมาช้าๆแม่ยายพยายามเดินเข้าไปหาแต่ขาเหมือนหมดแรง เธอร้องเรียกชื่อทั้งคู่แต่ไม่มีเสียงตอบ จู่ๆลมหายใจของลูกเขยขาดห้วง เขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง แต่ในแสงจันทร์สลัว เธอไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว มีเพียงกลิ่นดินกลิ่นฝนและเสียงร้องเบาๆดังอยู่ข้างหู ฉันให้อภัยแต่เธอต้องอยู่กับความทรงจำนั้นตลอดไป เงาสีขาวเลือนหายไปในความมืด แม่ยายทรุดตัวลงร้องไห้เงียบๆบนพื้นยังคงมีรอยน้ำเป็นวงกลม และสร้อยคอเส้นนั้นวางอยู่ตรงกลางอย่างเงียบงัน เสียงนาฬิกาดังขึ้นอีกครั้ง ติ๊กตอกติ๊กตอก แต่คราวนี้จังหวะกลับเต้นพร้อมกับเสียงหัวใจของแม่ยาย ที่ยังคงสั่นไหวกับความจริงที่ไม่มีวันลืม แม่ยายมองอยู่นาน ราวกับไม่อยากกระพริบตา เพราะเธอกลัวว่าหากหลับตาเพียงครั้งเดียว ภาพนั้นจะหายไปตลอดกาล ลมหายใจของเธอหนักขึ้นเล็กน้อย เธอยกมือไหว้ช้าๆสายตายังมองไปที่จุดที่หญิงสาวเคยยืนอยู่ แสงเช้าทาบผ่านต้นมะลิข้างรั้ว กลีบดอกขาวสะท้อนแสงจนเหมือนเปลวไฟเล็กๆเธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นมะลิยังอบอวลเหมือนเดิม แต่มันไม่เหมือนกลิ่นของความเศร้าอีกต่อไป มันคือกลิ่นของการจากลา ที่เต็มไปด้วยความอภัยและความรัก แม่ยายหันกลับมามองลูกเขย เขายังหลับอยู่บนพื้นไม้ สีหน้าสงบเหมือนคนที่ได้หลุดพ้นจากฝันร้าย เธอค่อยๆลุกขึ้น มือยังจับสร้อยคอเส้นนั้นไว้แน่น เธอเดินไปยังแท่นบูชาหน้าห้อง ที่มีรูปของลูกสาวตั้งอยู่ แสงอาทิตย์ส่องกระทบกระจกใส จนเห็นเงาของแม่ยายซ้อนทับกับรูปถ่าย เหมือนทั้งสองกำลังอยู่ในภาพเดียวกัน ลูกของแม่ได้พักแล้วนะ เสียงของเธอเบาแต่มั่นคง แม่จะดูแลเขาเองจนกว่าเขาจะเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง เธอวางสร้อยคอไว้หน้ารูป และจุดธูปสามดอก ควันธูปลอยขึ้นเป็นเส้นบางๆหมุนวนช้าๆเหมือนรอยยิ้มของใครบางคนที่กำลังจากลา เสียงนกตัวแรกเริ่มร้องจากต้นไม้หน้าบ้าน เสียงไก่ขันรับรุ่งสาง บ้านหลังเก่ากลับมามีชีวิตอีกครั้ง หลังคืนที่ยาวนานเกินกว่าจะนับได้ แม่ยายเดินออกไปที่ระเบียง ม้านั่งไม้ที่ลูกสาวเคยนั่งตอนเย็นยังอยู่ที่เดิม เธอแตะมันเบาๆแล้วนั่งลง สายลมเช้าเย็นสบาย แดดอ่อนสาดลงบนผมขาวของเธอ ภาพของลูกสาวในวัยเด็กผุดขึ้นมาในหัว เสียงหัวเราะใสๆตอนวิ่งเล่นรอบสวน เสียงร้องเรียกแม่จ๋าที่เคยดังก้องไปทั่วบ้าน ทุกความทรงจำไหลกลับมาเหมือนคลื่น แต่ครั้งนี้มันไม่เจ็บอีกแล้ว เธอยิ้มบางๆน้ำตาไหลอีกครั้งแต่เป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจ ข้างหลังเธอลูกเขยค่อยๆลืมตา เขามองไปรอบห้องอย่างงุนงง ราวกับตื่นจากฝันที่ยาวนาน เสียงฝนหยุดตกแล้ว เหลือเพียงกลิ่นชื้นของดินหลังฝนที่หอมอบอุ่น เขาเห็นแม่ยายนั่งอยู่ริมระเบียง ใบหน้าของเธอสงบจนเขาแทบไม่กล้าเรียก แต่ในที่สุดเขาก็พูดออกมาเบาๆแม่ แม่ยายหันกลับมามอง รอยยิ้มของเธออ่อนโยนเหมือนเช้าแรกของฤดูร้อน ลูกทุกอย่างผ่านไปแล้วนะ เขานั่งลงข้างๆมองไปยังสวนที่เริ่มมีแสงแดดลอดผ่านใบไม้ กลิ่นมะลิลอยมาอีกครั้ง ครั้งนี้มันอบอุ่นและอ่อนโยน แม่เขาพูดเสียงแผ่ว ผมฝันว่าเธอให้อภัยผม แม่ยายพยักหน้าเบาๆนั่นไม่ใช่ฝันลูกเธอมาหาเราจริงๆเขาเงียบไป มองไปยังท้องฟ้าที่ค่อยๆสว่าง หยดน้ำค้างเกาะตามใบไม้สะท้อนแสงเหมือนเพชรเล็กๆเขาหลับตาสูดกลิ่นมะลิเข้าเต็มปอด และในกลิ่นนั้นเขาได้ยินเสียงหัวเราะของภรรยาอีกครั้ง แม่ยายหันมามองเขา สายตาเธอเต็มไปด้วยความเข้าใจ คนเราทุกคนมีอดีตที่หนีไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะอยู่กับมันยังไง เขามองหน้าเธอ แม่ผมจะไม่หนีอีกต่อไป เธอยิ้ม ดีแล้วลูกเพราะเมื่อเราไม่หนีความเจ็บจะค่อยๆจางไปเอง ลมเช้าพัดผ่านอีกครั้ง ใบมะลิร่วงลงมาหนึ่งกลีบ ตกลงบนมือของเขาอย่างแผ่วเบา เขามองมันนิ่งๆแล้วพูดเบาๆผมจะปลูกมะลิให้เต็มสวนเพื่อให้เธอได้กลับมาดูทุกวัน แม่ยายหัวเราะเบาๆเธอคงจะชอบ และในขณะนั้นเอง แสงแดดเช้าก็สาดเข้ามาเต็มบ้าน กลิ่นชาหอมลอยคลุ้งทั่วห้อง บ้านไม้เก่าที่เคยเงียบกลับมีชีวิตอีกครั้ง บนผนัง รูปถ่ายของหญิงสาวในชุดแต่งงานส่องแสงแผ่วเบา เหมือนเธอยิ้มอยู่กับพวกเขา ในบ้านที่ไม่เหลือความกลัวอีกต่อไป มีเพียงกลิ่นมะลิ และความสงบที่ค่อยๆแผ่ซ่านทั่วหัวใจแม่ยายค่อยๆหลับตาลง แสงจากเทียนเล่มสุดท้ายยังส่องวูบไหวในห้องเงียบ เธอพูดเสียงแผ่วเบาถึงเวลาปล่อยวางแล้วลูกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันผ่านไปแล้ว ลูกเขยนิ่งน้ำตาไหลไม่หยุด เขามองมือเหี่ยวย่นของแม่ยายที่วางอยู่บนมือเขา มือที่อบอุ่นและหนักแน่นแม้จะสั่นเล็กน้อย เขาก้มลงกราบแทบเท้าเธอ ผมขอโทษครับแม่ผมเสียใจจริงๆแม่ยายพยักหน้าเบาๆแสงไฟจากนอกหน้าต่างเริ่มส่องลอดเข้ามา เช้าใหม่เริ่มมาแทนที่ความมืดที่ครอบคลุมบ้านทั้งหลัง เสียงนกดังขึ้นจากสวนหลังบ้าน กลิ่นดอกลีลาวดีลอยอ่อนในอากาศ แม่ยายลืมตาอีกครั้งยิ้มบางๆชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละลูก ไม่มีใครหนีความจริงได้แต่เรายังมีโอกาสที่จะให้อภัย ลูกเขยเงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยสายตาแดงก่ำ แม่ผมจะไม่หนีอีกต่อไป เขาลุกขึ้นเดินไปเปิดหน้าต่าง แสงอาทิตย์แรกของวันศาสตร์เข้ามาทาบบนพื้นไม้เก่า เสียงลมหายใจของทั้งสองสอดประสาน ความเย็นจากคืนยาวค่อยๆสลายไป เหลือเพียงความอุ่นของความเข้าใจ แม่ยายมองรูปถ่ายของลูกสาวบนผนัง ยิ้มทั้งน้ำตา ลูกแม่ทำได้แล้ว เธอกระซิบเบาๆราวกับพูดกับคนที่อยู่ไกลแสนไกล ลูกเขยมองตาม ในสายตาเขาภาพภรรยายังยิ้มอยู่เหมือนเดิม แต่คราวนี้เขาไม่รู้สึกหนาวอีกต่อไป เสียงนาฬิกาบนผนังดังขึ้นอีกครั้ง ติ๊กตอก แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงของความกลัว มันคือเสียงของเวลาที่เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แสงแดดอาบทั่วห้อง แม่ยายพยักหน้าเบาๆ ไปเถอะลูก ชีวิตยังรออยู่ข้างหน้า ลูกเขยยิ้ม หัวใจที่เคยหนักแน่นด้วยความผิดเริ่มเบาขึ้น เขาเดินออกจากบ้าน ทิ้งไว้เพียงเสียงลมและกลิ่นชาอุ่นๆ ที่ยังลอยอยู่ในอากาศ บอกเล่าถึงคืนแห่งความจริง ที่เปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นการให้อภัย